เลี้ยวซ้ายบริเวณวัดวิหาร จังหวัดพิษณุโลกได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระเดชพระคุณพระราชรัตนสุธี
สรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ังสระนังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉา
สังฆังสระนังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเว
อาเมสุมิชฌาจาราเวระมณี อามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาปะทังสมานิปัญจสิกขาปะโอคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ นิทนโม ยังเกียนจิเวตังอิตวะ นโนสมังอาทิตถาคติโอตุกยังวิราคังโตอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทโนภะคะวะโต สังโฆยันตยังพลังอรหันตานังจะเตเจนะราคะติเลกมปิโยจิตสาภราติงโคลัมปนาโรปมาวันติโยชนะปะทังกุลิมา นาชิตวามุนินโตตันเตจะสาโคเตชยมังคลานินันโทปนันตพุจคังวิปุ
ดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อขอพระบรมราชานุญาตในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่วันที่ หก นะครับมกราคมถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม
อิโต โหอิสาสาเพ อิยาติปิโส อัตถ
พิธีกรรมวิถีพุทธ ที่มาแต่โบราณกาล เราจะเห็นได้ว่าเรามีการขุดลึกที่รับรองได้ครับ
คิริเส ครตเต จันตริเค วิมาเน ทีเป จายันตุงเทวาชรธารวิสเม อันสวรรณกาโร อายัมพทันตา
ได้อ่านโองการบวงสรวงจบลง ลำดับต่อจากนี้นะครับ ส่วนราชการจะได้เตรียมความพร้อม
อนุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หมดแถวตรง วันทยา หัด มือลง
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกประธานในพิธี กล่าวขอพระบรมราชานุญาตจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพิษณุโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยเหล่า ข้าราชการ พลเรือน ศาลทหารตำรวจ สมาชิกเหล่ากาชาด และประสบนิกรชาวจังหวัดพิษณุโลกทุกหมู่เหล่า ขอประกาศสารสุนทร แด่ทวยเทพนิกรทั้งมวล ขอน้อมเกล้าแทบเบื้องบาทบงกช แด่สมมุติเทวา ธิราชภูวนาถจอมไทย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยให้เป็นอิสระ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และ ต่อมาจวบจนเวลาณบัดนี้ เพราะพระบารมีของพระองค์ พระราชหฤทัย เฉลิมเพิ่มพระเกียรติวีรกษัตริย์ ทั้งเกียรติประวัติของชาติ เป็นปิตินิยม หมายมุ่งผดุงชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองร่มเย็น มหาราชพิษณุโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำเร็จตามวัตถุประสงค์
พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันทยา หัด
จุ ข้างหน้า พระเผด็จศึกเห็นเข่งข้าปราบประชาทุกที
ได้ชื่อว่าเป็น ยอดวีรบุรุษ พระเกียรติเรืองยุทธเฟื่องสุดปัตภี
รุกรานต้องถอนมัน บุกเข้าไปประจันความฝันทำใจ
มือลง
รอสักครู่นะครับ วันนี้ขอบคุณไปยังพีพีมีเดีย